ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากสหภาพแรงงาน เป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค ห้า จำนวน สามสิบ โดยกำหนดให้ผู้พิพากษาสมทบดำรงตำแหน่งคราวละ สาม ปี หน้าที่ของผู้พิพากษาสมทบ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการดำรงตนในฐานะเป็นผู้พิพากษา
นายจ้าง สิบห้า ท่าน และผู้พิพากษาสมทบฝ่ายลูกจ้าง สิบห้า ท่าน มีกำหนดวาระ สาม ปี ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งผู้พิพากษาสมทบ ในศาลแรงงานภาค ห้า นันท์วีระศรีนารา
นายวศิน เลิศเกียรติดำรง จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยไม่ผูกพันตนว่า เป็นฝ่ายนายจ้าง และ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า เป็นประธานในพิธีปฏิญาณตนของผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค ห้า รุ่นที่ สี่ ในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค ห้า ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติและสิริมงคลในศาลแรงงานภาค ห้า โดยสมบูรณ์ตามกฎหมาย ขอให้ท่านทั้งหลายจดจำคำปฏิญาณ และนำไปปฏิบัติตลอดวาระที่ท่านดำรงตำแหน่ง ซึ่งจะทำให้ศาลแรงงานภาค ห้า เป็นที่ยอมรับและเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงตลอดไป สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ผู้พิพากษาสมทบทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่สมดังเจตนารมณ์ และประสบความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
นายวศิน เลิศเกียรติดำรง